นะคะนี่คือบรรยากาศของความสนุกสนานตามฮีต สิบสอง คลอง สิบสี่ ประเพณีบุญเดือนหกนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความสนุกสนานก่อนลงฤดูทำนานะคะ
ใช่แล้วครับ บุญบั้งไฟ Festival, also known as the longest festival, come from an ancient land playing tradition that had roots in the local agrarian culture. บุญบั้งไฟ is widely celebrated in the northeast of Thailand, especially today, Suvarnabhumi District, Roi Et Province.
ค่ะและขบวนบั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะก็เป็นบั้งไฟเอสวยงามลายสีภูมินะคะซึ่งบั้งไฟและเครื่องล่างนะคะก็ตกแต่งนะคะโดยช่างโดยนายช่างอภิเดชกลางคานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบั้งไฟเอลายสีภูมิที่มีความงดงามและแสดงถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ
Absolutely. Let's take a look on this beautiful Bangfai pageantry. They are very special ลายสีภูมิ with decorate on this บั้งไฟลายสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะไม่แปลกใจเลยนะคะที่มีคำกล่าวว่าถ้าจะดูถ้าจะดูขบวนฟ้อนสวยงามต้องมาที่บุญบั้งไฟลายสีภูมิของอำเภอสุวรรณภูมินะคะ
ใช่แล้วครับ
มีความยิ่งใหญ่ได้รับการกล่าวขวัญนะคะว่าเป็นที่รวบรวมสุดยอดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ระดับประเทศในงานหนึ่งก็ว่าได้นะคะและก็ที่สำ